สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาชม ในเรื่องของการซ่อมบำรุงเครื่องเจียร์ไร้สาย กันนะครับ เริ่มต้นจากนะครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยน็อตสกรูด้านหน้าซึ่งเป็นตัว ยึด ฝาปิดด้านหน้าตัวนี้นะครับ เป็นเกลียว เอ็ม สี่ ขนาด ยี่สิบ มิล ตัวนี้เป็นเกลียวละเอียดนะครับ จะเห็นว่าถ้าตัวไหนได้เป็นเกลียวละเอียดเนี่ย จะต้องจับยึดส่วนที่มีความ แข็งแรงทนทานนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดึงในส่วนของ ตัวเฟืองนี้ออกมาดูนะครับ จะสังเกตเห็นไหมครับว่าเฟืองตัวนี้ เป็นเฟืองเฉียงซึ่งมีคุณสมบัติซึ่ง สร้างแรงบิดได้ดีเวลาทำงานที่รอบจะจัดเสียงจะเงียบมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะถอดในเรื่องของตัว เสื้อตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตเกลียวปล่อย ซึ่งจะยึดติดกับตัวเสื้อมอเตอร์ของ ตัวเครื่องเจียร์ ถอดก็ไม่ยากครับ ใช้เวลาถอดไม่นานด้วย แค่สกรูสี่ตัวนะครับ ก็จะเห็นว่าถอดออกมาก็จะมีชุดในส่วนของ เบ้าลูกปืนตัวนี้เป็นตัว center แล้วก็มีส่วนที่เป็น ชุดห้องเกียร์อยู่ด้านใน หลังจากนั้นนะครับ เราใช้ ไขควงแฉกนี้นะครับ งัดในส่วนของตัว ตัวทุ่นนี้ออกมาดูนะครับ ตัวนี้ ออกมาก็จะเห็นว่า ตัวทุ่นของตัวเครื่องเจียร์ไร้สาย DGA สี่ศูนย์สี่ เนี่ยนะครับ จะเป็นตัว แม่เหล็ก ตัวนี้เป็นแม่เหล็กถาวรนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าการออกแบบของตัวเครื่องเนี่ย จะเห็นในเรื่องของความเล็กกระทัดรัด ลูกปืนหัวท้ายบังคับ center ได้ดีนะครับ นี่เรากดตรวจเช็คว่าการรวมคอนของลูกปืนเป็นไงบ้าง ก็ใช้มือสัมผัสดูนะครับ มาดูตัวต่อมาครับ อันนี้เราดูโครงสร้าง ตัวนี้จะเป็น stator หรือ field coil แบบ แม่เหล็กเหนี่ยวนำนะครับ ซึ่งตัวนี้ จะมีทั้งหมดทั้งหก pole ถึงหก pole เลยนะครับ ยิ่ง pole มากเนี่ย รอบจะช้าแต่สร้างแรงบิดได้สูงได้นะครับ อันนี้เราก็ดูว่า ในส่วนประกอบต่างๆของตัว pole นี้มีฝุ่นหรือเศษอุปกรณ์ต่างๆ ที่เข้าไปอุดตันไหมนะครับ เมื่อมีการอุดตันแล้วก็เป่าฝุ่นความสะอาดเพื่อให้ เศษฝุ่นต่างๆออกมานะครับ หลังจากที่เราตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆ ในตัวเครื่อง DGA สี่ศูนย์สี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ มาประกอบกลับกันว่าจะ ใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ ลองมาดูกันนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาลองกัน ใส่แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์เข้าไปนะครับ ลองสตาร์ทเครื่อง ก็สรุปว่าในส่วนของการซ่อมบำรุง เครื่องเกียร์แบตเตอรี่ ดี จี เอ สี่ศูนย์สี่ นะครับ เราต้องทำอย่างน้อยเดือนละอย่างน้อยๆนะครับ หก เดือนต่อหนึ่งครั้งในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเป่าฝุ่นตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆภายใน หรือการเติมจระบีนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ